สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างแพทย์กับโรงพยาบาลค่ะว่า เอ๊ะจริง ๆ แล้วเป็นแบบไหนกันแน่ คือหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นนายจ้างลูกจ้างกันตลอดใช่ไหมคะ แต่พอดีมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3100 2563 เป็นคดีระหว่างคุณหมอท่านหนึ่งกับโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ซึ่งผลมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนคิดนะคะ แหล่งข้อมูลเราก็คือตัวคำพิพากษาฉบับเต็มเลยค่ะ
ครับ ชัดเจนเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาลองมาดูกันครับว่าข้อแตกต่างระหว่างสัญญาจ้างแรงงานที่เราคุ้นเคย กับอีกแบบคือ ข้อตกลงการใช้สถานที่เพื่อประกอบโรคศิลปะเนี่ย มันต่างกันยังไงผ่านคดีนี้เลย แล้วจะได้เห็นว่าศาลท่านใช้เกณฑ์อะไร มาตัดสินเรื่องสถานะแบบนี้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ เรื่องต้นเรื่องนี้คือคุณหมอท่านนี้เริ่มทำงานกับโรงพยาบาลตั้งแต่ปี 2535 ตอนนั้นก็คือทำในฐานะลูกจ้าง มีสัญญาจ้างงานชัดเจนเลย
ใช่ครับ แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ เนี่ยมันคือวันที่ 1 มกราคม ปี 2541 ตอนนั้นมีการเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์กันครับ คือเปลี่ยนมาใช้เอกสารตัวใหม่ ที่เรียกว่าข้อตกลงการใช้สถานที่เพื่อประกอบโรคศิลปะ ซึ่งในข้อตกลงฉบับใหม่เนี่ยระบุไว้ค่อนข้างชัดเลยครับ ว่าแพทย์เป็นผู้ประกอบวิชาชีพอิสระ คือไม่ได้เป็นลูกจ้างของโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อ คือเปลี่ยนสถานะไปเลย แล้วรายละเอียดในข้อตกลงใหม่เนี่ยมันต่างจากเดิมยังไงบ้างคะ เท่าที่เห็นคือเหมือนคุณหมอจะกำหนดค่ารักษาเองได้ด้วย
ใช่ครับกำหนดค่ารักษาเองได้ แต่ก็จะมีเพดานนิดหน่อยว่าต้องไม่เกินอัตราที่แจ้งไว้กับโรงพยาบาล แล้วก็เรื่องสำคัญเลยคือค่าตอบแทนครับ มันเปลี่ยนไปชัดเจนมากครับ คือโรงพยาบาลเนี่ยจะทำหน้าที่เก็บเงินค่ารักษาจากคนไข้แทนให้ แล้วก็จะจ่ายคืนให้แพทย์เป็นรายเดือน แต่ว่าจะหักไว้ 20%
หัก 20%
ครับ เป็นค่าใช้สถานที่ ค่าเครื่องมือ ค่าบริการต่างๆ ของโรงพยาบาล เท่ากับว่าแพทย์เนี่ยจะได้รับส่วนแบ่งไป 80%จากค่ารักษาที่ตัวเองทำได้
อืม หืม
ซึ่งอันนี้มันต่างจากโครงสร้างเงินเดือนหรือค่าจ้างแบบเดิมๆเลยนะครับ มันสะท้อนความเป็นอิสระทางการเงินมากขึ้นเยอะ
แล้วเรื่องภาษีล่ะคะ เห็นว่ามีการเปลี่ยนไปเสียภาษีเงินได้ประเภทอื่นด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่ศาลท่านให้ความสำคัญ คือเปลี่ยนจากเดิมที่เสียภาษีเงินได้จากการจ้างแรงงานตามมาตรา 40/1 มาเป็นการเสียภาษีเงินได้เนื่องจากวิชาชีพอิสระตามมาตรา 40/6
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็เหมือนเป็นตัวสะท้อนว่าทั้งสองฝ่ายรับรู้และยอมรับสถานะใหม่ที่เป็นอิสระต่อกันแล้วนะครับ
แสดงว่าเรื่องภาษีนี่ก็เป็นเหมือนหลักฐานชิ้นหนึ่งที่บ่งบอกเจตนาได้เหมือนกันนะคะ แล้วเรื่องการทำงานล่ะคะ การเข้าออกงาน การลาอะไรพวกนี้ยังเหมือนเดิมไหมคะ
ไม่เหมือนเดิมครับ คือแพทย์ไม่ได้ถูกบังคับให้ต้องมาตอกบัตรลงเวลาเข้าออกงาน แล้วก็ไม่ได้รับสิทธิวันหยุดวันลาเหมือนพนักงานประจำทั่วไปของโรงพยาบาล แม้ว่าอาจจะมีระเบียบบางอย่างเกี่ยวกับการลาอยู่บ้างนะครับ แต่ศาลมองว่าอันนั้นมันเป็นไปเพื่อประโยชน์ในการจัดคิวคนไข้ หรือรักษามาตรฐานวิชาชีพมากกว่า ไม่ใช่ลักษณะของการควบคุมบังคับบัญชาแบบนายจ้างกับลูกจ้าง
อืแต่เรื่องนี้ก็สู้กันถึง3ศาลเลยใช่ไหมคะ แสดงว่ามันก็มีมุมมองที่ต่างกันได้ศาลแรงงานกลางท่านว่ายังไงนะคะ
ศาลแรงงานกลางซึ่งเป็นศาลชั้นต้นในคดีแรงงานเนี่ยท่านพิจารณาจากข้อเท็จจริง แล้วก็ตัวข้อตกลงฉบับปี 41 ท่านก็วินิจฉัยว่าสัญญาจ้างเดิมมันสิ้นสุดไปแล้วตั้งแต่ปี 41 แล้วความสัมพันธ์ตามข้อตกลงใหม่เนี่ยมันไม่ใช่สัญญาจ้างแรงงาน คุณหมอไม่ใช่ลูกจ้าง
แต่พอไปศาลอุทธรณ์ผลกลับเปลี่ยนไป
ใช่ครับ พอคดีขึ้นไปที่ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษศาลอุทธรณ์ท่านกลับมองต่างมุม ท่านเห็นว่า เอ๊ะ โรงพยาบาลก็ยังดูเหมือนจะควบคุมการทำงานอยู่นะ เช่น การกำหนดเวลาเข้าตรวจ หรือการมีกระบวนการที่เรียกว่า peer review
Peer review คืออะไรคะ
มันเป็นกระบวนการตรวจสอบกันเองในกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพเดียวกันครับ เพื่อรักษาคุณภาพมาตรฐาน แต่ศาลอุทธรณ์ท่านอาจจะตีความไปว่า กระบวนการนี้มันอาจจะนำไปสู่การลงโทษทางวินัยได้ ท่านก็เลยมองว่าแบบนี้ยังถือว่าอยู่ภายใต้การควบคุมบังคับบัญชาอยู่ ก็เลยวินิจฉัยว่าคุณหมอยังเป็นลูกจ้าง
โห กลับไปกลับมาเลยนะคะ แล้วศาลฎีกาท่านตัดสินสุดท้ายว่ายังไงคะ ท่านใช้หลักอะไรมาพิจารณา
ครับศาลฎีกาท่านเริ่มต้นจากการชี้ประเด็นข้อกฎหมายสำคัญก่อนเลย คือตามพรบจัดตั้งศาลแรงงานเนี่ยศาลอุทธรณ์โดยหลักแล้วต้องฟังข้อเท็จจริงตามที่ศาลแรงงานกลางวินิจฉัยมา จะวินิจฉัยข้อเท็จจริงใหม่เองไม่ค่อยได้ เว้นแต่จะมีประเด็นเรื่องข้อกฎหมาย ทีนี้พอกลับไปดูข้อเท็จจริงที่ศาลแรงงานกลางสรุปไว้ ซึ่งถือเป็นที่ยุติแล้วเนี่ยศาลฎีกาก็เห็นว่า 1. ตัวข้อตกลงปี 41 มันระบุชัดเจนเรื่องสถานะความเป็นอิสระ 2. วิธีการจ่ายค่าตอบแทน มันเป็นลักษณะส่วนแบ่งไม่ใช่ค่าจ้างจากนายจ้าง 3. แพทย์เป็นคนกำหนดค่ารักษาเองได้ และ 4. การควบคุมต่างๆ ที่มีอยู่ รวมถึงเรื่อง peer review เนี่ย มันเป็นไปเพื่อรักษามาตรฐานวิชาชีพ หรือเพื่อการบริหารจัดการให้ราบรื่นมากกว่า ไม่ใช่อำนาจบังคับบัญชาแบบนายจ้างจะสั่งลูกจ้างได้ตามใจ
แล้วมีอ้างหลักกฎหมายพื้นฐานอะไรประกอบด้วยไหมคะ
มีครับศาลฎีกาท่านก็ย้ำหลักการพื้นฐานของสัญญาจ้างแรงงานเลย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 575 กับพรบคุ้มครองแรงงาน ว่าการจะเป็นสัญญาจ้างแรงงานได้มันต้องครบองค์ประกอบสำคัญคือ ลูกจ้างตกลงทำงานให้นายจ้าง และได้รับสินจ้างตอบแทน และที่สำคัญมากๆ คือ ลูกจ้างต้องอยู่ภายใต้อำนาจบังคับบัญชา หรือการควบคุมสั่งการของนายจ้าง ซึ่งพอมาเทียบกับข้อเท็จจริงในคดีนี้แล้วศาลฎีกาเห็นว่าความสัมพันธ์ตามข้อตกลงปี 41 เนี่ย มันไม่เข้าองค์ประกอบของการเป็นสัญญาจ้างแรงงานครับ โดยเฉพาะเรื่องอำนาจบังคับบัญชา
เข้าใจแล้วค่ะ ชัดเจนเลย เท่ากับว่าบทสรุปสุดท้ายจากศาลฎีกาก็คือ
ศาลฎีกาก็พิพากษากลับคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ครับ โดยวินิจฉัยว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณหมอท่านนั้นกับโรงพยาบาลตามข้อตกลงฉบับใหม่ ไม่ใช่สัญญาจ้างแรงงาน
อ๋อ
ดังนั้นคุณหมอจึงไม่มีสถานะเป็นลูกจ้างของโรงพยาบาล ก็เลยพิพากษายกฟ้องที่คุณหมอเรียกร้องสิทธิต่างๆ แบบลูกจ้างไปครับ
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่า ในกรณีศึกษานี้ศาลฎีกาให้น้ำหนักกับเนื้อหาและเจตนาจริง ๆ ที่อยู่ในข้อตกลง รวมทั้งดูพฤติกรรมแวดล้อมต่างๆ ด้วย ทั้งวิธีจ่ายเงิน การเสียภาษี แล้วก็ระดับการควบคุมจริง ๆ คือไม่ได้ดูแค่ว่าทำงานอยู่ในสถานที่ขององค์กรเท่านั้น ก็จะต้องเป็นลูกจ้างเสมอไป
ใช่ครับ เป็นบทสรุปที่ดีเลยครับ แล้วมันก็ชวนให้เราคิดต่อไปได้อีกนะครับว่าคำตัดสินแบบนี้ มันอาจจะสะท้อนหรือส่งผลต่อความเข้าใจเรื่องสถานะของวิชาชีพอิสระอื่น ๆ ที่อาจจะทำงานร่วมกับองค์กรใหญ่ ๆ ในลักษณะคล้าย ๆ กันนี้ได้ยังไงบ้าง แล้วสุดท้ายในทางกฎหมายจริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรมันสำคัญกว่ากัน ระหว่างชื่อที่เราเรียกสัญญา หรือว่าเนื้อหากับวิธีปฏิบัติที่เกิดขึ้นจริง ระหว่างคู่สัญญา น่าคิดนะครับ